ถ่ายยังอะ ถ่ายยัง ถ่ายแล้วนะ ชัวร์ โอเคครับ อันนี้คือลูกค้าคนสุดท้ายในปี 2025 ที่จะมุ่งสู่ปี 2026 นะครับ น้องมาเบล น้องมาเบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูว่าทำอะไรมั่งอะวันเนี้ย
มีทำเล็บเจลค่ะ
อ่า
แล้วก็มีดิปขนตา แล้วก็มีทำสปา
เดี๋ยว
นี
สามอย่างด้วยกันเล่ยครับ ปิดจ็อบในค่ำคืนนี้ พี่ก็มีของขวัญปีใหม่ให้นะครับ เป็นแก้วน้ำเห็นอย่างแกะอย่างสีอะไรอะ เลือกสียัง
ขอดูหน่อย
โอ้ยสีม่วง
ยังไม่เห็นเลย
สีม่วง
โอ้ยน่ารักมาก
อันนี้คือของขวัญปีใหม่นะครับ ให้ลูกค้าที่มาทำที่ร้านติดแกรมนะจ๊ะ และนอกจากนั้นครับ จุ่มไปหนึ่งจุ่ม อันนั้นวางไว้ มาหนึ่งจุ่มจ้ะ หลับตา
อันนี้
โอเคครับ
สีม่วงด้วย
ถูกใจเลยทีเดียว
หนูชอบเลย
โอเคครับ อ่ะ ชวนเพื่อนๆ น้องๆ สาวๆ ที่อยากมาทำเล็บที่ติดร้านติดแกรมหน่อยจ้ะ
ก็ขอเชิญทุกคนนะคะที่เป็นสาวเล็บเจลนะคะ มาทำร้านที่ร้านติดแกรมนะคะ กับหมีแหม่มนะคะ แล้วก็เจตีนะคะ ก็ร้านนี้บริการดีแล้วก็
อืม
entertain ตลอด
อืม
ไม่เหงาไม่เบื่อแน่นอนใช่แล้วก็งานดีนะคะ
อื ม
ไม่ว่าจะ
อืม
ทำเล็บสไตล์ไหนทำได้หมด แล้วก็ยังมี
ทำได้หมด
dip ขนตาด้วย ต่อขนตาทำสปามือแขนอะไรเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย เล็บเท้าก็ทำสปาเท้าก็ทำ
โอเคทำได้ทำได้หมดเลย
ครบ ทุกอย่างเลยที่สาวๆต้องการ ก็อยากให้มาร้านนี้นะคะ
โอเค ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านติดแกรมเจอกันใหม่ปีหน้าเลยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย